ด้านตรงหน้านี่ก็คือ King Power มหานครนะครับ สูงจริงๆครับ ป๊าดเนาะ ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองครับ หรือว่ารุ่งเรืองครับพี่น้องนี่ครับ ตึกสูงใหญ่โตเนาะนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติเพิ่นก็กำลังมาเที่ยวครับ เพิ่นก็ขึ้นไปชมวิวครับ ด้านพูนครับ ขึ้นไปชมวิว อยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบหก เนาะ อือหือย่านนี้ก็ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับพี่น้อง สับเพิงเด้อครับนี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับ ตึกสูงใหญ่โต ตึกสูงลับฟ้าเนาะพี่น้องนี่ครับ รุ่งเรืองจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ครับ ช่องนนทรีครับ ขอกราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งฝั่งเฮาเดอร์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกาจะขอพาทุกคนนะครับ มาหยางส่งความรุ่งเรืองนะครับ จากมองนี้จะไปที่ศาลาแดงนะครับ แต่ด้านนี้ก็คือ King Power มหานครนะครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญๆครับ ขอเชิญเพิ่มมาชมวิวครับ อยู่ที่ตึก King Power มหานครนะครับ แต่ค่าตั๋วขึ้นชมก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ ดอนพูนครับ สูงจริงๆครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็กำลังมาครับ นี่ครับ มาแล้วเพิ่นก็ถ่ายรูปครับพี่น้อง ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านเตอร์ก็ไร้สายไฟนะครับ ย่านนี้ไม่มีสายไฟไม่มีสายสื่อสารนะครับ ย่านนี้ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เพิ่นก็ กำลังเตรียมตัวไปที่ King Power มหานครเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมครับ เป็นสกายวอล์กเนาะ เป็นทางเสริมเข้าตึกครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มา King Power นะครับ โอ้โห ไฮโซหรูหราพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ อือหือนี่ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตบอลเนาะ เลสเตอร์ซิตี้เนาะ ตอนนี้ก็ได้เลื่อนชั้นเนาะ ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกแล้วครับ King Power มหานคร เจ้าของเลสเตอร์ซิตี้เนาะ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาตึก King Power มหานครนะครับ คลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ เดินชมความรุ่งเรืองครับ จากมองนี้ไปที่ศาลาแดงครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับ ด้านนี้ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติเพิ่นกลับมาเวลานี้เนาะนี่ครับ มาเตรียมตัวขึ้น King Power มหานคร ด้านนี้เป็นทางลงป่ะครับ เป็นทางลงเนาะนี่ครับ โอ้โห พี่น้อง มุมนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห นะครับ ด้านเตอร์ก็ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารเนาะ โอเค ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องเดินชมนะครับ จากตรงนี้ไปที่ศาลาแดงว่าสิเป็นนั่นเลยครับ บ่าวนัทก็อยากขึ้นตึก King Power มหานครนะครับ แต่ก็ไม่มีตังค์เนาะ เพราะว่า หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ เดี๋ยวขอเก็บเงินแป๊บนะครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านอะไรเนาะร้านนี้ อือหือ ด้านข้างจะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะนี่ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวพี่น้องนะครับ มองนี้ก็ไหลสายไฟครับ ว้าดเนาะนี่ครับ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติชอบเดินครับ เพิ่นก็ชอบย่างครับ ชอบย่าง ร้านนี้ก็กาแฟพันธุ์ไทยครับ ต่อมาก็เป็นคาเฟ่อเมซอนครับนี่ครับ บ่าวนัดมาเดินรอบก่อนเนาะ พวกกกไม้นี่ก็ยังไม่เขียวครับ แต่ตอนนี้ก็เขียวแล้วครับ เริ่มเขียวแล้ว แต่ด้านซ้ายมือนี่เขียวแล้วครับ แต่บางต้นก็เฉาเนาะนี่ครับ <laughs> เฉาตายแล้วครับ สงสัยขาดน้ำเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายครับ ร้อนจริงๆนะครับ ตอนท้ายคลิปนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาตรงเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ แต่ สองสาม วันที่ผ่านมานี่ร้อนตับแตกครับ ตอนนี้เป็นกู๊ดวันครับ เป็นกู๊ดวัน แต่ถ้าค่ำกว่านี้เนาะ มองนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เพื่อนก็จะมาย่างครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ทางเท้าก็สวยงามครับนี่ครับ ทางเท้านี้ไร้ขยะนะครับ ด้านซ้ายมือก็รถในฝันของบอนัสนะครับ มินิคูเปอร์เนาะ รถในฝันครับแต่ก็ได้แค่ฝันเนอะครับ นอกจากถูกหวยครับ ด้านพุ้นคือแอสตันครับ แอสตัน ด้านซ้ายมือคือแอสตันนี่ครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเดินแล้วครับ เอ้ยอันนี้คืออะไรเนาะด้านนี้ อันนี้คืออะไรตรงนี้ครับ อ๋ออาคารวิเสงครับ อาคารวิเสง เป็นชาวต่างชาติครับมาเดิน ตรงหน้าบ่าวนัดนี้ คิดว่าเป็นแยก อะไรเอ่ย ไม่เห็นป้ายเนาะ ตรงนี้คือสี่แยกอะไรเอ่ย ไม่มีป้ายบอกครับ อ๋อเป็นแยกสีลมนราธิวาสพี่น้อง นี่คือแยกสีลมนราธิวาสนะครับ มาทางขวาเนาะ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสีลมซอยเจ็ดครับ แต่ช่วงสงกรานต์คนเต็มพี่น้องมองนี่ครับเพิ่นก็มาเล่นสงกรานต์เนาะ มาเล่นน้ำครับ มหาสงกรานต์ไทยครับมหาสงกรานต์โลกครับ World Water Festival ครับ อือหือ มารอบนี้เขียวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับพวกพวกไม้เบิกไม้ก็เต็มครับนี่ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวครับ นี่ครับ ตรงกลางก็เป็นทางเดินของผู้พิการทางสายตาเนาะนี่ครับ ตรงกลางนี่ครับเพาะสีเหลืองๆครับ ด้านนี้ก็เป็น ซี เจ มอ ครับด้านนี้เป็น ซี เจ มอ อ๋อมองนี้ไม่มีสายไฟนะครับ โอ้โห ทางเท้าสวยจริงๆก็ไร้ขยะเนาะ แต่ก็มีใบไม้ร่วงหล่นตามธรรมชาติเนาะ ด้านนี้เป็นพิซซ่าฮัท เป็นพิซซ่าฮัทครับด้านนี้ ต่อมาก็เป็นสีลมซอยห้าครับ สีลมซอยห้า ซอยละลายซับเอ ทำไมตั้งชื่อว่าซอยแบบนี้ครับซอยละลายซับ แสดงว่าใครมาซอยนี้ ต้องหมดตัวแน่นอน <laughs> ขอแซวนะครับ ด้านนี้ก็เป็นแบงก์กรุงเทพครับ คิดว่าตรงนี้เป็นแบงก์กรุงเทพสำนักงานใหญ่เนาะ ใช่ไหมเนาะ ก็คงใช่นะครับคิดว่าครับ เป็นธนาคารกรุงเทพ คิดว่าคงเป็นสำนักงานใหญ่ คงใช่แน่ๆครับ แต่ก็ไม่ขอฟันธงนะครับ ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับ โอ้โห อันนี้ต้นอะไรเอ่ยครับ ต้นบ้าใหญ่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห เป็นต้นไม้ครับ บมจ.ธนาคารกรุงเทพ ด้านตรงหน้าก็เป็นไพลอตเนาะ เป็นไพลอต เป็นตึกไพลอตครับ งามเด้ครับพี่น้องนะครับ ออกโทนสีฟ้าๆครับ ต่อมาก็เป็นสีลมซอยสามครับ แต่ตอนนี้บนัดมองหาสีลมซอยสี่ ตรงข้ามเป็นซอยแปด นี้คือแยกพิพัฒน์ครับ ชอบจริงๆ ทางเท้าที่มีต้นไม้พี่น้องนี่ครับ มันร่มรื่นเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เข้ามาโมงนี้ก็เย็นตาเย็นใจเนาะนี่ครับ เห็นกกไม้เบอร์ไม้ เห็นสีเขียวเนาะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย ยู โอ บี Express United Center ครับ อันนี้เป็นตึกอะไรเอ่ย เป็น ที ที บี เลขที่ สามสองสาม คืออะไรเอ่ย ออฟฟิศมอลล์ อ๋อ อันนี้คือ United Center ครับ คิดว่าเป็นห้างเนาะพี่น้อง คิดว่าเป็นห้างนะครับ ใช่ไหมเนาะ ก็ไม่มั่นใจนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมองหน้าแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลครับ เป็นศาลด้านซ้ายมือก็โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนครับ กรุงเทพคริสเตียนฮอสพิทอล ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ฮัลโหล <laughs> บอกได้ชอบฝรั่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นที่เจอดีเนาะ เวลาเห็นกล้องเพิ่นก็จะทักทาย hello hello ฝรั่งนี่ครับต่อมาก็เป็นไทยกรุ๊ป ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้ง คืออะไรเอ่ย ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งครับ มีร้านกาแฟสตาร์บัคครับ รุ่งเรืองจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้อะไรเอ่ยด้านนี้ ก็มีวัตสันมีเซเว่นอีเลฟเว่น อ๋ออันนี้เป็นตึกเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับ ซี พี เนาะ ก็มีเบอร์เกอร์คิงครับนี่ครับมีเบอร์เกอร์คิง มีซูกิยะครับ เชสเตอร์ครับ มาตรงนี้ก็เริ่มเห็นชาวต่างชาติแล้วครับด้านนี้ก็เป็นทรูครับ ตำหนักก๋วยเตี๋ยวไหหนานซูกิยะ ด้านเตอร์ก็เป็นร้านค้าครับ แอร์เย็นด้วยครับ นี่ก็เป็นทรูคอฟฟี่ ใกล้ถึงแล้วครับ วีคลินิก ต่อมาก็เป็นถนนคอนแวนต์ครับ ด้านนี้เป็นถนนคอนแวนต์ นี่คือพาร์คสีลมพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ตรงนี้คือพาร์คสีลมนะครับ ตรงนี้งดงามมากพี่น้องนี่ครับบ้านี่ครับเป็นพื้นที่สีเขียวเนาะนี่ครับ สับเด้ครับ ด้านนี้ก็เป็นพระสยามเทวาธิราชมหาเทวดาครับสาธุสาธุครับนี่ครับ มีคำกล่าวบูชามีบทสวดเนาะนี่ครับ งดจุดธูปเทียนครับ พระสยามเทวาธิราชมหาเทวาครับสาธุสาธุ วันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube เนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ฮักแพงเด้อครับ สาธุสาธุครับ ปาร์คสีลมครับพี่น้องครับเป็นพื้นที่สีเขียวครับ โอ้โหงามเด้ครับนี่ครับพี่น้อง บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับด้านพูนครับนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นสวนหย่อมเนาะอือหือ ตรงนี้ถ้าขายราคาหลายล้านได้พี่น้อง แต่เมืองไทยก็มีกฎหมายเนาะ ถ้าสร้างตึกสูงเนาะก็ต้องมีพื้นที่ว่างเป็นพื้นที่สีเขียวครับนี่ครับ พาร์คสีลม โอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับ ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ไปบางหว้าเนาะไปบางหว้าด้านขวาก็เป็นศาลาแดงครับด้านขวา โอ้โห งามเด้พี่น้องนี่ครับ อือหือ พาร์คสีลม ช่วงสงกรานต์คนเต็มครับมองนี้ครับผลกลับมาเต้นลำเนาะ ตรงนี้ก็มีเวทีดนตรีครับตรงนี้ครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ อือหือพี่น้องนี่ครับ พาร์คสีลมมาถึงแล้วครับ โอ้โห สูงจริงๆ ด้านซ้ายมือก็เป็นมองหนังพักผ่อนครับนี่ครับ เป็นที่พักผ่อนเนาะนี่ครับ โอ้โห พี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ นี่ครับ โอ้โห สับเพิงสับเพิงครับ รุ่งเรืองจริงๆครับนี่ครับ ตรงข้ามก็เป็นแมคโดนัลล์ครับ เป็นแมคโดนัลล์ เป็น บี ที เอส ศาลาแดง โอ้โห สวยจริงๆ แต่คนเริ่มมองหน้าครับ <laughs> ว้าว ผู้สาว <laughs> ดาพุธก็เป็นกาแฟเนาะ เป็นอาราบิก้าครับ เป็นกาแฟอาราบิก้า เอ๊ะ ด้านในเข้าไปได้ไหมเนาะครับ เข้าไปได้ไหมเนาะ จะถูกไล่ออกไหมเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็มีป้ายห้ามบ่เนาะ ไม่มีป้ายห้ามถ่ายคลิปเนาะ ก็ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามน้องหมาครับ โอเค เข้าได้ไหมครับ โอ้ย ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่วครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามมาก ร้านกับข้าวกับปลาครับ นี่ครับ โอ้โห แต่เปิดเพลงเสียงดังมากครับ นี่ครับ ร้านกาแฟชื่อดังครับ อาราบิก้าครับ อาราบิก้าก็น่ามากิน งามเด้พี่น้องนี่ครับ โอ้โห ปาร์คสีลมเนาะ ก็ขอเชิญนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้เนาะ ก็ขอเชิญมากินกาแฟอาราบิก้าครับ แล้วก็มาเชิญกินข้าวพี่น้องนี่ครับ เป็นปังสยามครับ ปังสยามด้านนี้ อื้อหือ สวยจริงๆครับ ได้มาแล้วก็ขอขึ้นไปชมเนาะ แต่ก็ไม่ขอขึ้นทุกชั้นนะครับ เกรงใจ เกรงใจ เราก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆ โนเนมครับ ไม่มีชื่อเสียงเนาะ ร้านขาหนิง ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟบูเชอรี่ครับ บูเชอรี่ โอ้โห พี่น้อง งามเด้ครับ นี่ครับ บูเชอรี่ครับ ไฮโซหรูหราพี่น้องเอ้ยนะครับป๊าดเนาะ ต่อมาก็เป็นร้านแว่นตาครับ คิดว่าคงเป็นท็อปเจริญ อ๋อ ไม่ใช่ครับ อ๋อ ของท็อปเจริญครับ ร้านแว่นตาครับ อือหือ สวยจริงๆ ป๊าดเนาะ เพิ่นก็ตกแต่งอย่างเก๋ไก๋พี่น้องนี่ครับ โอ้โห ก็ไม่ขอไปทุกชั้นนะครับ เกรงใจครับ เป็นร้านกาแฟ ร้านแว่นตา บางคนก็มานั่งกินกาแฟ มานั่งทำงานเนาะพี่น้อง ครับ สวยจริงๆ ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้เป็นขาหนิง ร้านน้ำเนาะร้านขาหนิง ตรงไปพุ้นก็เป็นทางเสริมที่จะไป บี ที เอส ครับ ต่อมาก็เป็นเจริญสังขยา ด้านนี้ก็เป็นทองสมิธครับ มองนี้ก็เป็นมองชมวิวครับพี่น้องนี่ครับ เป็นที่ชมวิวครับอือหือแอร์เย็นเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย เย็นเด้ครับ มีแห้งหลายครับ เพราะว่าวันนี้ร้อนมากครับนี่ครับ แต่ตึกนี้สวยงามมากครับปาร์คสีลมเนาะนี่ครับ รูปทรงย่างเก๋ไก๋ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพื้นก็เป็นพื้นที่สีเขียวครับ เหมาะมาหากินข้าวมาหากินกาแฟครับ ร้านทองสมิธครับ ร้านเดอะคอฟฟี่ครับ เดอะคอฟฟี่คลับครับพี่น้อง แต่ก็ไม่ขอไปทุกชั้นนะครับ เกรงใจครับน่าพาแฟนมานั่งกินกาแฟ โอ้โห งามเลยพี่น้องนะครับเนาะร้านกาแฟอาราบิก้านี่ไฮโซลูลาครับนะครับ เป็นแสงเริ่มมามาบครับ โอ้โห เริ่มมามาบก็คือแวววับเนาะ <laughs> เป็นภาษาไทยนะครับ มามาบคือแวววับอาราบิก้า โอ้โหโอเคนะพี่น้องขอเข้ามาแค่นี้ครับ แต่บรรณชอบตรงหน้านี่ครับ ชอบพื้นที่สีเขียวนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนะครับป๊าดเนาะนี่ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวครับ เป็นสวนหย่อมครับ อือหือโอ้โห สับเพิงสับเพิงครับ งามดีครับพี่น้อง โอเคเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่ให้มารับส้มนะครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เนาะคลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับ เพียงแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาส้มความรุ่งเรืองครับของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ